กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคน
กองทุนสร้างชุมชนวันนี้ไปพบกับกองทุนหมู่บ้านที่มอบทุนเพื่อสร้างโอกาสนำกำไรมาต่อยอดพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนครับ
ครับกองทุนหมู่บ้านชัยอุดมนะครับได้รับจัดสรรเงินจากรัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับเป็นแหล่งทุนที่ประชาชนเข้าถึงโดยง่ายที่ไม่ต้องมี หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับครับอาชีพหลักๆก็มีทำการเกษตรนะครับทั้งเรื่องของพืชนะครับเช่นข้าวนานะครับแล้วก็ไร่อาชีพปศุสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์เราสร้างวินัยให้พี่น้องเรามีการออมควบคู่กับการกู้ส่วนที่จะชำระหนี้ครบชำระหนี้เราก็มีเงินออมส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็สามารถใช้เงินออมของเราเนี่ยมากู้เพิ่มเติมในการพัฒนาอาชีพที่จะต้องใช้เงินทุนที่สูงขึ้นไปกว่าที่กองทุนหมู่บ้านกำหนดไว้นะครับหมู่บ้านเราจะไม่มีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบ
ก็ไม่มีทุนทำก็ไม่มีรายได้ตั้งแต่มีกองทุนก็กู้เงินมาก็มาลงทุนซื้ออุปกรณ์
เมื่อก่อนที่ยังไม่มีกองทุนเข้ามาช่วยก็หากู้แถวชาวบ้านมั่งอะไรมั่งดอกก็แพงแต่เดี๋ยวนี้กองทุนหมู่บ้านเข้ามาช่วยเหลือก็ทุ่นค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยครับ
ดีก็เราสามารถมีเงินกองทุนหมุนเวียนไปเรื่อยๆสามารถใช้หนี้ได้อะไรได้
ครับประโยชน์จากกองทุนหมู่บ้านนะครับที่ ตั้งมานะครับทำให้ชีวิตของ ประชาชนในชุมชนเปลี่ยนไปเนื่องจากเมื่อก่อนชุมชนเราเป็นชุมชนที่ไม่ค่อยมีความมั่นคงทางด้านรายได้พอกองทุนหมู่บ้านมานะเราสามารถให้พี่น้องที่ไม่มีหลักทรัพย์ให้ทำเรื่องขอกู้ได้ก็ดอกผลที่เราได้เขาก็สามารถพัฒนาอาชีพเขาต่อเนื่องได้มาโดยตลอด